ฉีฉี ลุกขึ้น เธอ ชิง ดึงกลับ จึง
ไม่ต้องขอบใจ เธอถูกกัดเข้าแล้วอีกไม่นานก็คงจะกลายเป็นซอมบี้ ฉีฉี ถ้าเธอเก่งขนาดนั้นทำไมไม่ปกป้องพวกเราเอาไว้ดีๆล่ะ
ถ้าเธอออกแรงเร็วกว่านี้ฉีฉีก็คงไม่โดนกัด
ฉันเก่งมันก็เรื่องของฉัน ทำไมจะต้องปกป้องพวกเธอด้วยล่ะ พวกเธออ่อนแอแล้วจะยังพูดยังไงก็ได้อย่างนั้นเหรอ
รอให้เธอเจอกับอันตรายก่อน อย่ามาขอร้อง ร้องไห้ขอให้คนอื่นปกป้องนะ
<laughs> งั้นขอถามหน่อยเถอะ ว่าทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่เคยมีใครปกป้องฉันด้วยอย่างนั้นเหรอ
อย่าคิดว่า พอได้แล้วนะ หยุดทะเลาะกันได้แล้ว ถ้าเสียงดังพวกซอมบี้จะมาจะทำยังไง รีบไปหาสถานที่ปลอดภัยพักก่อนดีกว่า เช็ค หัวหน้าฝาน ทางนี้ครับ ทางนี้มีห้องเรียนที่สามารถใช้งานได้อยู่ เฮ้อ ดีจังเลยนะที่หัวหน้าทีมไม่เป็นอะไร เรื่องเมื่อครู่นี้ขอบใจนะ
ไม่ต้องเกรงใจ ยังไงนายก็เป็นคนมารับฉันนี่นะ ถือว่าบุญคุณที่ติดค้างนายเอาไว้ หายกันแล้วก็แล้วกันนะ รอให้ตามหาสีซั่วอะไรนั่นเจอ พวกเราก็ค่อยแยกย้ายกันไปตามทาง
ไม่ใช่เพราะว่านายท่านอยากจะตอบแทนบุญคุณขนมถุงนั้นจากเจิ้งฮั่วหรอกเหรอ แต่พวกเรายังต้องส่งเธอกลับไปที่ฐานทัพ
ไม่ลำบากทั้งสองคนหรอกนะ พวกนายส่งสีซั่วกลับไปก็พอแล้วล่ะ ฉันจะกลับไปฐานทัพเอง
หัวหน้าฝานมาที่นี่เพื่อตามหาสีซั่วเหรอ ห้องทดลองนั่นอยู่ที่ด้านใต้นี้นะครับ ทางเข้าถูกซ่อนเร้นเอาไว้ แต่ผมรู้ว่าต้องไปยังไง นักเรียนชาย มิน่าล่ะ ผมถึงได้มองไม่เห็นห้องทดลองอะไรในตึกนี้เลย งั้นก็รบกวนนายช่วยนำทางไปหน่อยนะ รอฟ้าสว่างแล้วค่อยไปกัน อะไรนะ จะไปหาสีซั่วเหรอ
สีซั่วเป็นใคร เขาทำไมล่ะ สีซั่วเป็นอัจฉริยะของคณะแพทย์ เขาขึ้นชื่อเรื่องความบ้า แถมมีข่าวลือว่าเขาเคยฆ่าคนด้วยแหละ แต่ความอัจฉริยะของเขาไม่สามารถหาใครมาแทนได้ ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่มีใครกล้าทำอะไรเขา สีซั่วคนนี้ในบทเดิมไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ผ่านไปผ่านมา แม้แต่ชื่อก็ยังไม่มีไม่ใช่เหรอ ทำไมตอนนี้ทำอย่างกับพระเอกออกโรงยังไงอย่างนั้นแน่ หวังว่าจะไม่สร้างความวุ่นวายให้กับเรานะ
ฮัดชิว ไม่แน่ว่าเป้าหมายอาจจะกำลังคิดถึงเราอยู่ ไม่รู้จะได้พบหน้ายามใด จิ๋วเซาอย่าป๊อดไปก่อนล่ะ เพีย เอ้ย ฉันไม่กลัวแกหรอก เข้ามาเลย นายรีบพักผ่อนก่อนเถอะ
พวกเราก็ผลัดเปลี่ยนกันเข้าเวรยาม ไม่ ฉันไม่ได้มีความอะไรแอบแฝงก็แค่อยากเป็นเพื่อนกับเธอเท่านั้น เธอเก่งมากจริงๆ ถ้าหากเราสามารถใช้ประโยชน์จากเธอ <laughs> เธอเป็นเพื่อนกับแค่คนเก่งอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ตอนนี้ฉันคิดว่าเราควรจะร่วมมือกันถึงจะปลอดภัยเธอเห็นด้วยไหม ฉันกลัวเธอจะต้องการเสี่ยงอันตรายเพื่อเพื่อนนะสิ ถ้าเธอเปลี่ยนความคิด ทีมของเรายินดีต้อนรับเธอเสมอนะ
ฟ้าสว่างแล้วพร้อมเดินทางกันหรือยัง
จ็อก
เข้าใกล้ หยิบขึ้น
จับเอาไว้แน่นอะ
จึง
บ้าไปแล้วหรือยังไง ใครอนุญาตให้แตะต้องขนมของฉันกันล่ะ ของเธอเหรอ เมื่อวานไม่เห็นว่าเธอจะมีขนมอะไรมากมายขนาดนี้นี่นะ จะต้องเป็นเพราะว่าเธอแอบยึดเอาของทุกคนไปแน่ๆใช่ไหม
ฉันไว นั่นเป็นขนมที่เธอออกไปหามาเมื่อคืนนี้ ฉันเห็นกับตาตัวเองเลย
ถึงจะเป็นของเธอก็ตาม แต่ตอนนี้พวกเราเป็นทีมเดียวกันแล้วนะ เธอก็ควรเอาขนมมาแบ่งคนอื่นด้วยไม่ใช่หรือไง สะบัดออก ถ้าอยากกินก็ออกไปหาเองสิ มีแค่เรื่องขนมที่ไม่อ่อนข้อให้ใคร ถ้าเธอไม่เต็มใจก็ช่างเถอะ ฉันยังพอมีอยู่บ้าง ถึงแม้จะไม่เยอะก็ตาม เธอแบ่งไปกินสักหน่อยสิ ดึงมาเป็นพวกได้ก็ดึงไว้ก่อน พอถึงเวลาจะได้ผลักออกไปช่วยบังให้เรา
ห้องทดลองใหญ่ขนาดนี้ แต่ไม่มีร่างใครเลยสักคนหรือว่าสีซั่วจะ
หนาวจัง อะ เกร็ง
เปิดออก รีบเพ่นเร็วเข้า ช่วยด้วย ถูกทับไว้ ฟิว หัวหน้ารีบกลับมาเร็ว จึง
เอ๊ะ นายคือพี่จี้หนาน
จี้หนาน ด็อกเตอร์มหาวิทยาลัยเฉิงกง ในที่สุดก็เจอกันอีกแล้วนะ พึมพำกับตัวเอง สงครามเริ่มได้ <laughs> สีซั่ว ซอมบี้ตรงหน้าประตูนั่นหมายความว่ายังไง เมื่อวานนายเป็นคนตรวจสอบ ทำไมไม่ล็อกประตูให้ดีๆฮะ แบบนี้นายจะทำให้พวกเราตายกันหมดหรือเปล่า ห้องทดลองใหญ่ขนาดนั้นผมคนเดียวจะตรวจตราทั่วถึงได้ยังไง แถมนี้ก็ยังไม่ตายกันไม่ใช่เหรอ อีกอย่างกว่าจะมีคนรอดชีวิตมาแบบนี้ ผมไม่อยากให้พวกเขาตายหรอกนะ สีซั่ว ฉันก็เตือนให้นายหยุดความคิดบ้าคลั่งนั้นซะ หากนายกล้าแตะต้องพวกเขาแม้แต่คนเดียว อย่าหาว่าฉันไม่เตือน แกรกวางสาย นายคือนักเรียนจี้ใช่ไหม ปลายสายของเครื่องมือสื่อสารคือสีซั่วสินะ เดินหน้า พวกนายไม่ได้ถูกกัดมาแน่นะ ถอยหลัง วางใจได้เถอะ พวกเราไม่เป็นไร แต่มีนักเรียนคนหนึ่งเพิ่งจะเสียชีวิตไป หากพวกนายอยากจะขอให้สีซั่วช่วยแล้วล่ะก็อย่าเสียเวลาเลย นอกเสียจากจะกลายเป็นเหมือนฝูงซอมบี้พวกนั้นแล้ว ผมเป็นหนึ่งในทีมหน่วยป้องกันและควบคุมมนุษย์กลายพันธุ์ที่ศูนย์ส่งพวกเรามารับคุณ ศูนย์เหรอ ศูนย์อะไรกัน พวกคุณเข้ามาพักข้างในก่อนก็แล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยมาปรึกษาเรื่องนี้ทีหลัง ในห้องนั้นมีอาหารและก็เสื้อผ้าที่สะอาดสะอ้านอยู่ ส่วนฝั่งโน้นก็สามารถอาบน้ำได้ กี่นาทีผ่านไป เอ๊ะ มองอะไรเหรอ อยากกลายเป็นแบบเขาหรือยังไง ดึง ปิดประตู ดึง กว่าจะมีคนรอดชีวิตมาแบบนี้ผมไม่อยากให้พวกเขาตายหรอกนะ
ฟังจากเสียงแล้วน่าจะเป็นสีซั่วที่เขาพูดถึงสินะ ดูไม่ค่อยปกติจริงๆด้วย เย่เมียว เธอมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกเธอด้วยล่ะ ฉันก็แค่ถามดูเฉยๆน่ะทำไมต้องร้อนตัวด้วย
รีบเดินหนี
ผู้หญิงคนนี้บังคับไม่ได้เลยจริงๆ ไม่เพียงแต่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ดูท่าทางแล้วอาจจะทำให้เกิดปัญหาซะด้วย
พรึบ ตึง
เยอะ
กำแน่น จึง พวกเธอมาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย
แกล้งทำตัวน่าสงสาร ฉันก็ไม่รู้ว่าทำอะไรให้เธอโกรธ ตอนนี้เธอช่วยอธิบายต่อหน้าหัวหน้าฝานทีได้ไหม ว่าทำไมไม่พูดอะไรสักคำก็ลงมือทำร้ายฉันแบบนี้เนี่ย
เย่เมียว เอะอะโวยวายอะไรกันที่นี่ ทำไมนายมาอยู่ที่นี่ จู่ๆก็ปรากฏตัว จี้หนาน นี่มันที่ของผม พาคนที่นายพามาออกไปจากที่นี่ซะ ไม่อย่างนั้นผมจะจัดการเอง สีซั่วกำลังมีน้ำโห พูดยากยิ่งกว่าเวลาปกติซะอีก เดี๋ยวพวกเราค่อยหาเวลามาคุยกับเขาก็แล้วกันนะ เย่เมียว เธอมานี่หน่อย ฉันมีอะไรอยากจะพูดด้วย เดี๋ยวก่อน พวกนายไสหัวไป ให้เธออยู่ที่นี่ เข้ามาช่วยผมหน่อยสิ